มันได้ดังใจจริงๆลูกเรา ทำทั้งวัน จัดทั้งวัน กวาดทั้งวัน ทำกับข้าว ดูแลทุกคน <laughs> แม่สอนไว้ทุกอย่าง <laughs> ไอตัวเล็กน้องมันนี่ <laughs> ไม่ค่อย บอกปวดหัว แม่ทำบ้านหลังใหญ่เกินไป <laughs> โอเคค่ะ ช่วงนี้อบอุ่น หมาเห่าก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เมื่อก่อนนี้ ถ้าเขาเห่าแบบนี้เราไม่รู้ใครมา <laughs> อ๋อเห่าหมากันเอง <laughs> สวัสดีค่ะ